เดี๋ยววันนี้มาเล่าสินเชื่อโครงการให้ฟังนะครับ เป็นสินเชื่อโครงการ project finance นะครับ โครงการเฟสสี่ผมเนี่ยใช้สินเชื่อโครงการนะของธนาคารแห่งหนึ่งนะครับจำนวน แปด หลังนะครับ ได้ยอดมาประมาณเจ็ดล้านสองนะครับ ตอนนี้ได้ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าเฮ้ยโอเคไหมดีไหมนะครับ ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ดอกเบี้ยและค่าใช้จ่ายสินเชื่อโครงการที่ผมเสียไปครั้งนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่แสนกว่าบาทนะ มันก็จะมีพวกดอกเบี้ยเนี่ยประมาณน่าจะ สองแสนนะครับ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ เช่นเป็นค่าธรรมเนียมของธนาคาร สองเปอร์เซ็นต์ ค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ค่าประเมินค่าประกันอีกนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ประมาณ สองแสน หน่อยๆนะครับ ดอกเบี้ยก็น่าจะเกือบๆ สองแสน ตัวนี้จะสูงกว่าดอกเบี้ยอีกนะครับ รวมแล้วนะครับ เสียไปประมาณ สี่แสน กว่าบาท ค่าธรรมเนียมรวมดอกเบี้ยต่างๆนะครับ สินเชื่อครั้งนี้ วิธีคิดดอกเบี้ยของธนาคารนะ เขาจะคิดจากเงินต้นนะครับ อ่า เขาจะไม่ได้ให้มายอดทั้งหมดเจ็ดล้านสองนะ งวดแรกเนี่ยเขาจะให้ค่าที่ดินมาก่อนนะครับ อ่า ดอกเบี้ยเนี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เขาก็สมมติครั้งแรกผมได้เงินมาล้านสี่นะครับ ค่าที่ดินนะ เขาก็คิดจากเงินต้นล้านสี่ก่อน เอาล้านสี่คูณ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาหาร สิบสอง ดอกเบี้ยเขาจะเก็บทุกเดือนนะครับ อ่า เก็บทุกเดือนอะ จากเงินต้นที่เราเอามานะครับ อ่า แล้วเงินต้นเนี่ยจะคืนเขาตอนไหนนะครับ คืนเขาตอนโอนบ้านให้กับลูกค้านะครับ อ่า อย่างเช่นผมโอนบ้านหนึ่งหลังเนี้ยนะครับ เราต้องคืนเงินต้นให้ธนาคารเนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ อ่า คือว่าผมโอนบ้านสี่หลังเนี่ยหมดหนี้เลยเจ็ดล้านสองนะครับ อ่า ถ้าพูดแบบคร่าวๆนะนะครับ เขาค่อนข้าง safe เหมือนกันนะครับ แล้ววิธียื่นวิธีกู้ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะ ง่ายๆ แต่หลักๆเลยนะ เราเนี่ยต้องไม่ติดเครดิตบูโร ต้องไม่มีแบบ ฐานแบบเคยปรับโครงสร้างหนี้ เคยชำระเงินล่าช้าอะไรพวกเนี้ย ต้องไม่มีนะนะครับ ต้องขาวสะอาดนะครับ อ่า เราก็ดูเครดิตเบื้องต้นหลักๆเลยนะ ที่เขาดูนะคือ location ก่อนเลยนะครับ เนี่ยถ้า location ดูแล้วเฮ้ยน่าจะขายได้ประเมินน่าจะขายได้นู่นนี่นั่น อ่า อันเนี้ยมีสิทธิ์อนุมัติสูงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประสบการณ์ของเจ้าของโครงการนะครับ ไม่ต้องเป็นบริษัทก็ได้นะ เป็นบุคคลธรรมดาก็กู้ได้นะ ประสบการณ์มีไหมอ่านะครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยแนะนำแบงก์อีกแบงก์หนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องมีคนเซ็นเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับ แต่ถ้าแบงก์เนี้ยที่ผมเอาเนี้ยต้องมีประสบการณ์นะครับ อย่างน้อยๆต้องทำบ้านขายมาแล้ว สี่ ห้า หกหลังอะไรเนี้ยประมาณเนี้ยคร่าวๆนะ มีประสบการณ์เครดิตดี และที่สำคัญนะ ต้องมีเงินทุนด้วยนะนะครับ เพราะว่าแบงก์เนี่ยเขาไม่ได้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม สมมุติมูลค่าโครงการตรงนี้ที่ผมทำแปดหลัง อ่าสมมตินะ อ่าเขาตีมูลค่าโครงการมาแล้ว นะครับ ลงทุนแล้วประมาณ สิบ ล้านนะครับ ธนาคารเนี่ยเขาอาจจะให้ประมาณ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมนะเขาอาจจะให้ประมาณเจ็ดล้านอ่ะผมได้มาเจ็ดล้านอย่างเงี้ยอ่ะภาพรวมเขาให้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดล้านเราต้องมีเงินโชว์ให้เขาดูด้วยประมาณสามล้านนะครับอ่าให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเรามีเงินเติมทำโครงการให้เสร็จนะถ้าไม่มีเงินโชว์นะครับก็ไม่ได้เหมือนกันหรือจะเป็นบ้านที่รอการขายก็ได้นะนะครับต้องเป็นบ้านรอการขายนะอย่างเช่นเราสร้างบ้านขายอยู่แล้วแล้วมีบ้านอยู่หนึ่งหลังสองหลังที่เสร็จแล้วแล้วกำลังรอขายอยู่อย่างเงี้ยเอามาโชว์ได้ว่าเนี่ยเป็นเป็นเงินเราอะคืออยู่ในนี้นะครับถ้าขายได้เราก็มีเงินมาอะไรเงี้ยนะครับอ่ะหลักๆเขาก็ดูประมาณนี้เรื่องดอกเบี้ยเรื่องอะไรก็ประมาณนี้นะครับดอกเบี้ยก็แพงเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเปรียบเทียบกับธุรกิจก็ปกติครับประมาณนี้ก็เสียค่าดอกเบี้ยไปทั้งหมด เจ็ดแปด เดือนนะครับโดนไปสี่แสนกว่าบาทจริงๆมันไม่ใช่ค่าดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับมันค่าธรรมเนียมเนี่ยเยอะนะครับค่าธรรมเนียมในวันจำนองเนี่ยนะครับโดนไปน่าจะโหค่าธรรมเนียมก็ สองเปอร์เซ็นต์ ของเจ็ดล้านสองเงี้ยแล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินจำนองอีกนะครับอ่าโดนไปแบบ สองแสนกว่าบาทอะนะครับวันวันโอนนะนะนะครับ วันโอนจำนองอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าที่ดินนะต้องจำนองแบงค์นะครับอ่าแล้วพอเราโอนได้สี่หลังครบแล้วเนี่ยปิดหนี้ปุ๊บ นะครับธนาคารก็จะส่งโฉนดที่เหลือมาให้เราอีกสี่ใบนะครับอ่าพร้อมใบแบบว่าให้ไปทำที่ธนาคารเอาเองเลยไปปลอดเอาเองเลยแล้ว โฉนดสี่ใบนั้นก็จะเป็นชื่อเรานะครับโดยไม่มีหนี้สินนะนะครับแล้วเรื่องค่างวดที่ธนาคารจะจ่ายนะครับครั้งแรกเนี่ยธนาคารไม่ได้จ่ายก่อนนะอ่าผมเนี่ยอนุมัติเจ็ดล้านสองธนาคารไม่ได้โยนเงินมาเจ็ดล้านสองนะไม่ใช่นะงวดแรกให้ค่าที่ดินมาผมได้มาล้านสี่นะครับอ่าที่ดินเขาก็ไม่ให้เต็มนะนะครับอย่างเช่นราคาประเมินนะครับอ่าหมื่นหนึ่งอาจจะให้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับเขาให้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะค่าที่ดินนะไม่ให้เต็มร้อยด้วยที่เหลือเราก็ต้องออกเองถ้าเราซื้อที่ดินนะครับก็กู้ซื้อได้แต่ที่เหลือเราก็ต้องออกนะครับ อ่าแล้วเงินที่เราจะได้มาทยอยได้เนี่ย เราต้องสร้างบ้านก่อนนะครับอ่าสร้างบ้านนะครับไม่ต้องไม่ต้องเสร็จเป็นหลังก็ได้นะนะครับอยากจะเบิกค่างวดตอนไหนก็ได้เขาก็มีประเมินมาตรวจนะครับว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วควรจะให้ค่างวดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะก็ทยอยเบิกมาทยอยเบิกมาจนครบนะครับหรือถ้าเบิกไม่ครบก็ไม่เป็นไรอย่างของผมเนี่ยเบิกมาไม่ครบนะครับขาดไป เก้าแสน บาทนะครับอ่าเบิกจริงๆอ่ะได้เงินจากธนาคารนะไม่เต็มเจ็ดล้านสองนะครับขาดไป เก้าแสน เพราะว่าผมขายบ้านหมดก่อนนะครับหมดก่อนที่จะเอาเงินออกมานะครับเอาเงินออกมาไม่ทันนะนะครับเราขายบ้านได้หมดก่อนนะครับ แล้วงวดสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขาเขาเก็บเต็มนะครับอ่าเก็บเต็มล้านแปดแต่ว่าคืนเงินมาให้เราอีก เก้าแสน เพราะว่าเราเบิกเงินไม่หมดนะครับ อ่ะทยอยเบิกมา ก่อสร้างก็ทยอยเบิกทยอยเบิกมาจนครบนะครับ แล้วพอโอนบ้านได้ก็ไปตัดต้น ตัดต้น ตัดต้น ดอกเบี้ยจ่ายเป็นเดือนจ่ายเป็นเดือนคิดจากเงินต้นที่เอาไปแล้วคูณ แปดเปอร์เซ็นต์ หาร สิบสอง ออกมานะครับอ่ะประมาณนี้ถามว่าคุ้มไหมโอเคไหมนะครับ ให้มองในมุมนี้ครับ ถ้าผมใช้เงินตัวเองอ่ะจริงๆใช้เงินตัวเองอ่ะมันก็สร้างได้ระดับหนึ่งนะครับอ่าเช่นสมมติถ้าใช้เงินตัวเองอาจจะสร้างขายได้ปีละประมาณเจ็ดหลังนะครับอ่าเราก็อาจจะได้ กำไรแค่นี้แค่เจ็ดหลัง แต่ในมุมกลับกันถ้าเราใช้เงินแบงค์นะครับ มีเงินมากขึ้น เราก็สร้างได้เร็วขึ้นนะครับ พอสร้างได้เร็วขึ้น เราก็มีโอกาสขายได้มากขึ้นนะครับอ่าเช่น สมมติใช้เงินแบงค์ปีหนึ่งอาจจะสร้างได้สักประมาณสิบสี่หลังอย่างเงี้ยอ่าสมมตินะ ถ้าใช้เงินตัวเองสร้างได้สิบเอ้ยสร้างได้เจ็ดถ้าใช้เงินแบงค์สร้างได้สิบสี่แต่ว่าต้องเจียดเงินให้แบงค์นะครับ ถ้าถัวเฉลี่ยต่อหลังนะ ของผมหารมาแล้วเนี่ย ถัวเฉลี่ยต่อหลังแปดหลังเนี่ย ตกแล้วต้องกินเงินให้แบงค์เนี่ยเหมือนกับว่าแบ่งกำไรให้แบงค์เนี่ยหลังละประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน อันนี้คือแบบเร็วนะนะครับ ผมกู้มาแบบไม่ถึงปีก็ปิดแล้ว แต่ถ้าช้ากว่านี้ดอกเบี้ยมันก็กินเรื่อยๆนะครับ ยิ่งโอนช้าดอกเบี้ยก็ยิ่งกินทุกเดือนนะต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนนะนะครับ อ่า ก็เหมาะสำหรับแบบขายง่ายขายเร็วนะครับ ใช้เงินแบงก์ก็บอกนะครับ แต่ถ้าแบบขายช้าเป็นปีก็ขายไม่ได้ ติดมืออย่างเงี้ยโดนดอกเบี้ยกินอ้วกเหมือนกันนะนะครับ ก็เป็นดาบสองคม ถ้าเรากู้เงินมาแล้วสร้างได้เร็วแล้วขายง่ายเนี่ยกำไรที่เราได้มันก็เยอะขึ้น ถึงจะแบ่งส่วนแบ่งให้แบงก์ก็ตาม แต่กำไรเราก็เยอะขึ้น ถ้าหารเป็นจำนวนหลังออกมาแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้ของผมก็โอเคอยู่ได้อยู่นะครับ <laughs> ได้อยู่ ถือว่าแต่ก็เสียดายดอกเบี้ยเหมือนกันนะ <laughs> โอเค ประมาณนี้
ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ สอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ เป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะ เดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับ ว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับ เหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่า ใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับ ไลน์ at ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับ ทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับอ่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับไลฟ์สดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับอ่าใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ